ฆราวาส
อืมนะคะ
ต้องมีอาหารสามมื้อ
บนท้องถนน
ก็ความเคยชินถ้าหากสกัดไปเมื่อใดเมื่อหนึ่งก็เกิดอาการ
นะคะบนท้องถนนเดินทางไปทำงานที่โรงเรียนชนบทศึกษานะคะ
เพราะฉะนั้น
ตอนนี้ก็ หมอกหนานะคะ หมอกลงอย่างหนาเลยต้องขับด้วยความระมัดระวังเปิดไฟขับรถนะคะ เราก็ไม่ทราบว่า มันเกิดขึ้นเพราะอะไรจริงๆเรารู้อยู่แล้วล่ะตามหลักวิทยาศาสตร์เนาะเพราะว่าหน้าหนาวปีนี้ของเราน่ะมันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะมันมีฝนตกนะคะมันก็จะเป็นหนาวแบบเย็นๆไม่หนาวแห้งๆนะคะจริงๆแล้วในในในที่เรามองอ่ะมันจะมีหมอกหนานะคะแต่พอเราถ่ายรูปมามันไม่ค่อยมีหมอกหนาเท่าไหร่นะคะ เราก็ขับด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะว่าผู้ใช้ถนนก็ อาจจะมองทัศนวิสัยไม่ดีนะคะเราก็ ต่างคนต่างระวังกันขับรถด้วยความมีน้ำใจนะคะเอื้ออาทรนะคะ แต่ว่าก็ยังชอบอยู่หน้าหนาวปีนี้นะคะก็คือหนึ่ง ไม่มีฝุ่น เนื่องจากว่ามีฝนตกมาอยู่ตลอดนะคะมันเป็นมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหมือนกับจะเป็น สูตรสำเร็จนะคะถ้ามีงานไหมชนบทเมื่อไหร่ฝนก็จะต้องตกตลอดนะคะวันก่อนโน้นวันพุธตกตกทั้งวันพฤหัสตกทั้งวันนะคะเมื่อวานเอ่อวันวันพุธวันพุธโทษทีขออภัยนะคะวันนี้วันศุกร์วันพุธนะตกทั้งวันสงสารคนมาออกร้านไม่ได้ขายของเลยแต่เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะมีการประกวดส้มตำลีลานะคะของทุกเทศบาลนะของทุกอบตนะคะก็สนุกสนานนะคะ คนชนบทโดยพื้นฐานน่ะเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความรักสมัครสมานสามัคคีนะคะเพราะฉะนั้นก็จะออกมา แข่งขันการทำส้มตำลีลาแบบสนุกสนานมีขบวนเชียร์ของแต่ละอบตนะคะมาเต้นรำวง เชียร์ของ เทศบาลของอบตตัวเองนะคะแล้วก็ส้มตำอร่อยอร่อยนะคะเป็นที่หนักใจของคณะกรรมการบางอบตมีน้องวัวด้วยมีแกงไข่มดแดงซึ่งซึ่งเป็นอาหารอีสานมีปิ้งมัมมีอะไรอีกเนาะมีอ่อมอีปูอ่อมปูนานะคะที่สำคัญไฮไลท์คือมีน้องวัวตรงนี้จะเป็นที่ก่อสร้างนะคะเป็นที่ก่อสร้างของคลังน้ำมัน นะคะเราก็ดูด้วยความ ระมัดระวังในการขับขี่นะคะก็คือไปในอัตราที่กฎหมายกำหนดนะคะไม่ไปเร็วเกินกฎหมายกำหนดวันนี้เป็นวันศุกร์ที่สิบสามนะคะวันศุกร์ที่สิบสามก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกคนนะคะ มีความสุขทุกคนนะ อ่า ทีนี้พูดถึงเรื่องงานไหมชนบทนะคะ เมื่อวานคุณครูพชรกมลครูพัชริดาก็ได้ไปอุดหนุนนะคะ ได้ซื้อไข่เป็ดช่วยชาวบ้านนะคะ ไข่เป็ดช่วยชาวบ้าน แล้วก็ได้ซื้ออะไรอีกอะ ผ้าเสื้อผ้านะคะ เป็นการให้กำลังใจคนมาออกบูธออกร้านนะคะ เราได้ใส่เขาได้เงินนะคะ กระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงวิกฤตแบบนี้ ในช่วงโควิดกำลังจะเริ่มหายก็มาอีกระลอกหนึ่งแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยเสื้อผ้าทุกวันนี้มันถูกนะคะ อ่า เราก็มีเยอะแล้วล่ะ จน สาม สี่ ห้า ตู้ล้นหมดแล้ว แต่เราก็อยากอุดหนุนให้กำลังใจคนมาออกร้าน ในฐานะที่เราเป็นบุคลากรอยู่ในอำเภอชนบทเนาะ อ่า แล้วทีนี้เมื่อวานเห็นความสุขของอ่าประชาชนอำเภอชนบทนะคะ ซึ่งทุกคนมาออกร้านมาอ่าเชียร์ส้มตำลีลา ก็เห็นแล้วก็เป็นอารมณ์ที่มีความสุขนะคะ ทุกคนเต้นสนุกสนานรวมทั้งผู้บรรยายนี้ด้วยก็ได้ไปเต้นกับคณะชาวบ้านทุกเทศบาลทุกอบตนะคะ เราไม่ได้เลือกปฏิบัติ แล้วก็มีน้องที่โรงเรียนซึ่งเป็นลูกศิษย์เรานี่แหละนะคะ ไปประกวดเหมือนกันส้มตำลีลานะคะ เราก็ไปให้กำลังใจถ่ายรูปจิ๊กจักจิ๊กจักกับเขานะคะ ก็ทุกอบตนะคะ เราก็ไปถ่ายรูปร่วมนะคะ ให้กำลังใจกัน การแข่งขันมันก็มีให้เพื่อความสนุกสนาน แต่ไม่ได้แข่งเอาบ้านเอาเมืองนะคะ คนไหนที่ชนะเราก็ยินดีด้วย คนที่ไม่ชนะเราก็ยินดีด้วย เพราะว่าเราได้มาสร้างสีสันในงานชนบท งานไหมมัดหมี่ของดีเมืองชนบทนะคะ ซึ่งเป็นการสร้างความสนุกสนานนะคะ คลายเครียดหลังจากที่เราได้ เผชิญกับโควิด แล้วก็มีหลายๆอย่างปัญหาเศรษฐกิจต่างๆมา ซึ่งเราก็ ผ่านพ้นไปด้วยดี ตอนนี้หมอกเริ่มหนานะคะ หมอกเริ่มหนาแล้ว จะเข้าชนบทแล้วนะคะเนี่ย จะเข้าชนบทแล้วหมอกหนามากเลย หมอกหนามาก เปิดไฟขนาดนี้ยังไม่พอ อ้าวนะคะ ยังไงก็ขอให้กำลังใจผู้ร่วมถนนร่วมทางทุกท่านนะคะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ แสดงว่าวันนี้ลูกๆนักเรียนต้องเข้าแถวในช่วงที่มี อ่า อะไรนะ อ่า หมอกนะคะ <laughs> คิด คิดได้อยู่แต่ว่าพูดไม่ได้ มัน มันความคิดมันช้านะคะ ความคิดมันช้าเราก็วัยจะเกษียณแล้วเนาะ อืม ใจเราก็คิดได้แต่ปากมันพูดไม่ได้อะ มันพูดไม่ออกนะ มันคิดไม่ออก อู้ ตอนนี้หนามากเลยนะคะ หนามาก อ่า ไปดูไปด้วยกันนะคะ ดูไปด้วยกัน ดูไปด้วยกัน แต่ในรูปที่ถ่ายมาไม่หนาหรอกนะคะ อ่า หมอกก็ยังดีกว่าควันดีกว่าฝุ่นนะคะ ปีนี้ทุกอย่างดีมากนะคะ ก็หมายถึงว่าหน้าหนาวก็ไม่ได้หนาวมากมายอะไรนะคะ แต่ที่สำคัญที่ชอบคือมันไม่มีฝุ่นนะคะ ปีหน้าก็ขอแบบนี้หน่อยนะ แบบไม่มีฝุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้รถลาก็จะเริ่มเยอะแล้วนะคะ ก็ขอ อ่ากล่าวคำว่าสวัสดี มีความสุขในวันศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะ